ที่โรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา และจะได้มีการแถลงข่าวการจัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบสนามเฉพาะกิจในรายการ PT สงขลากรังด์ปรีซ์ครั้งที่ 3 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 ตุลาคม 2568 ณ สนามชั่วคราว PT สงขลาสตรีทเซอร์กิต ริมชายหาดนราทัศน์ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา โดยมีนายสุพิษ พิทักษ์ธรรม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เป็นประธานแถลงข่าว ร่วมกับนายวันชัย ปัญญาสิริ นายกเทศมนตรีนครสงขลา ผู้แทนสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา เจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่รักษาความปลอดภัย และผู้แทนจากบริษัท PT แมกนีตรอน มอเตอร์สปอร์ต ซึ่งเป็นผู้จัดการแข่งขัน นายฉลอง ติระไตรภูสิทธิ์ ผู้อำนวยการฝ่ายการสื่อสารองค์กร บริษัท PCG Energy จำกัด มหาชน กล่าวว่า การจัดการแข่งขัน PT สงขลากรังด์ปรีซ์ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ซึ่งในการจัดการแข่งขันครั้งที่ผ่านมามีผู้เข้าชมประมาณ 200,000 คน ซึ่งในปีนี้คาดว่าจะมีผู้เข้าชมไม่แพ้ในครั้งที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้มีผู้สมัครเข้าร่วมการแข่งขันแล้วไม่ต่ำกว่า 250 คัน ซึ่งจะทำให้เกิดการจ้างงานสร้างรายได้ของคนในพื้นที่ สำหรับการจัดการแข่งขัน PT สงขลากรังด์ปรีซ์ถือว่าเป็นการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทางด้านนายสิน ธีระนิติ ประธานจัดการแข่งขัน PT สงขลากรังด์ปรีซ์ 2025 ได้กล่าวถึงการจัดการแข่งขันว่า เพื่อเป็นการพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ต การสร้างงานสร้างอาชีพเกี่ยวกับรถยนต์ และที่สำคัญเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในพื้นที่ และยังมีเป้าหมายให้การแข่งขันเป็นไอคอนในการแข่งขันในกลุ่มประเทศอาเซียน และเป็นรูปแบบสากลในปี 2026 ในการแข่งขัน PT สงขลากรังด์ปรีซ์เมื่อปีที่แล้วได้สร้างปรากฏการณ์ในวงการมอเตอร์สปอร์ตของเมืองไทยและประเทศรอบข้าง ผ่าน TikTok มากกว่า 26.9 ล้านวิว มียอดชมการถ่ายทอดสดประมาณ 13.1 ล้านวิว มียอดผู้เข้าชมมากกว่า 100,000 คน ทำให้เกิดการจ้างงานมากกว่า 4,500 คน ขณะนี้มีรถยนต์สมัครเข้าร่วมแข่งขันแล้วประมาณ 260 คัน ซึ่งถือว่ามีจำนวนมากที่สุดในประเทศในขณะนี้
ทำงานในบริษัทรถยนต์เนี่ย ร้อยละ 90 มาจากโครงการพวกนี้ทั้งนั้น